กินอะไรแล้วเนี่ยจะไปลงที่ต้นขากับต้นแขนของเรา เพราะตรงเนี้ยเป็นจุดที่ไปแบบกังวลที่สุดแล้ว วันนี้นะเปก็จะแวะมาอัปเดตดูดไขมันต้นแขนและต้นขาไปครบ 1 เดือนแล้วค่ะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะ ปัญหาของเปนั่นก็คือต้นแขนตรงนี้ของเปอะค่ะ จะมีความที่เขาจะเรียกว่าเป็นนมน้อย ไขมันตรงใต้ท้องแขนตรงนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยตัดสินใจที่จะทำดูดตรงนี้ออกไปเพื่อให้แขนเราเล็กและดูเรียวขึ้น และหลังจากที่ทำไปนะคะ ทุกคนมันเรียวเห็นชัดมาก แล้วส่วนต้นขาของเปนะคะเขาเรียกว่าเป็นขาเบียด แล้วเปรู้สึกว่าไม่ชอบเลยออกกำลังกายมานานมาก ออกเท่าไหร่ก็ยังไม่ลง ซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกรรมพันธุ์ก็เลยตัดปัญหาโดยการที่ดูดไขมันเลยค่ะ ไม่เจ็บอะไรเลยอ่ะ ผิดกับที่คิดไว้มากเลย อยากจะดูดเพิ่มด้วยซ้ำประทับใจมากๆ หลังจากที่ทำไปนะคะ แบบ happy มาก ตอนแรกว่ากังวล แต่ที่ไหนได้ ตอนนี้รู้สึกหุ่นเราเป็นบาร์บี้มากขึ้น ใครนะคะที่สนใจอยากจะดูดไขมันนะคะ เปย์แนะนำว่าให้เข้าทักมาสอบถามได้ที่เพจของ La Ferly Clinic นะคะ เปย์รับประกันได้เลยว่าคลินิกนี้ดีและปลอดภัยมากๆ แล้วฝีมือคุณหมอคือ the best มากๆเลย และตอนนี้ก็พอใจกับผลลัพธ์ค่อนข้างมาก ตอนนี้อยากเอาร่างกายตัวเองไปใส่บิกินี่แล้ว อยากจะโชว์สัดส่วนของตัวเองมากๆเลยค่ะ
มันจะอร่อย
วันนี้นะคะเปก็มีแผนที่จะมาดูดไขมันที่ต้นขา เคยมาปรึกษาไปแล้วค่ะ consult กับคุณหมอไปแล้วรอบนึง แล้ววันนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำเลย
แต่พอกินช่วงแรกมันจะเพลิน
ใช่ไม่เพลินสิ
มันจะอร่อย
เพลินไม่ได้ ต้องเลือกกิน
แต่ชอบสุดชอบความขิง10 ปีอะ
เห็นรีวิวการดูดไขมันของที่เนี่ยเยอะมาก แล้วก็มีเพื่อนของเปค่ะที่รู้จักในวงการพริตตี้เนี่ยเขามาดูดที่เนี่ยกันค่อนข้างเยอะมากเลยก็เลยมั่นใจในฝีมือคุณหมอที่นี่ด้วย ได้งั้นก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เปใกล้จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็เดี๋ยวรอดูหลังจากนี้นะคะ ตอนที่ดูดเสร็จว่ามันจะเป็นยังไง จะเล็กลงขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ และตอนนี้นะคะเปก็เปลี่ยนชุดผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วอีกไม่กี่นาทีนะคะเปก็ต้องเข้าไปผ่าตัดแล้วทุกคนเปอยากจะขอกำลังใจจากตรงนี้มากๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะ คอยรอดูนะว่าเปออกมาจากห้องผ่าตัดเนี่ยขาเปจะเล็กลงขนาดไหน เดี๋ยวรอดูกันนะคะ
ยิ้มยิ้มที่แขนตัวเองแบบอ่อนโยน เอ๊ะไม่เจ็บเลย อยู่ดีก็มองกล้องแล้วยิ้มครับผม ชี้ที่แขนเล็กน้อยจะเจาะแขนแล้ว
จะบอกว่าเปเป็นคนที่ขี้กลัวมาก แล้วก็ พอเหมือนเป็นคน panic กับการที่เราไม่ว่าเราจะผ่านมากี่สนามแล้วทุกคลินิกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังจะรู้สึกว่าเรากลัวอยู่ดี เป็นคนที่กลัวค่อนข้างมากค่ะ แต่พอได้เข้าไปสักพัก คุณหมอมีการมีเพลงในห้องผ่าตัดมีเพลงมีอะไรทำให้รู้สึก relax ขึ้นมากแล้วพี่พยาบาลกับคุณหมอ แล้วก็พี่ๆแบบทีมงานของที่คลินิกอันเนี้ยค่ะ ก็แบบเป็นกันเองค่อนข้างมากทำให้เปรู้สึกแบบ relax ขึ้นเยอะมากเลย ก็เลยแบบความกังวลและความกลัวก็เลยหายไปเลย
Speed ครับ Set and Action ครับ
และตอนนี้นะคะเปก็ได้เป็นลูกสาวของหมอคิมอีกหนึ่งคนแล้วค่ะ
อีกสักหนึ่งรอบเก็บไว้นะครับเอา Set and Action ครับ
มาค่ะ และตอนนี้นะคะเปก็ได้เป็นลูกสาวของหมอคิมที่คลินิกราเฟอรี่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค Speed ครับ Set and Action ครับ
La Ferly Clinic เนรมิตทุกความสวยให้เป็นจริง
อีกสักหนึ่งรอบครับ อ่ะ
<laughs> จำได้เฉยเลย <laughs> ปกติชอบจำคำพูดไม่ค่อยได้
ไม่ยาก อ่ะอีกสักหนึ่งรอบ Set and Action ครับ
La Ferly Clinic เนรมิตทุกความสวยให้เป็นจริง
โอเคครับ perfect ครับจ้า
อ่ะอย่างเคสเปออกพอวันที่เปดูดใช่ไหมคะอีกหนึ่งวันปุ๊บอ่ะพักแค่หนึ่งวันวันที่สองเปออกไปทำธุระของเปข้างนอกบ้านปกติเลยซึ่งเราทำมามันตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่ามันจะพักฟื้นนานแน่เลยไปถือของยกของหรือเดินค่อนข้างลำบากแต่จริงๆแล้วเราสามารถทำอะไรได้ปกติเลยค่ะก็ส่วนแต่ว่าเราก็ต้องดูแล ของดูแลตัวเองอะให้ดีด้วยเพราะว่าไม่ใช่ว่าทำไปแล้วก็กินเหล้าเลยอันนั้นอะก็ไม่ได้เนาะก็ต้องแบบเหมือนอย่างของเปอะเปอัดน้ำมะพร้าวค่อนข้างเยอะมากเช้ากลางวันเย็นเลยค่ะแล้วก็แนะนำให้ซื้อแคปซูลใบบัวบกกินเช้ากลางวันเย็นไปเลยอันนี้จะทำให้ช่วยลดบวมแล้วก็ลดการแบบเจ็บปวดได้มากด้วย
อ่า อันนี้คุณเปพูดแบบเรื่องความบวมช้ำของคลินิกให้หน่อยเคลมให้หน่อยว่าแบบทำที่นี่มาแล้วแบบเนี่ย1
โอ้
เดือนเอาจ จริงมันไม่ช้ำตั้งแต่7 วันแรกแล้วอ่า
อ่ะ จะบอกว่าเรื่องความบวมช้ำของที่นี่นะคะต้องตกใจกันทุกคนมากๆ เพราะว่าหลังจากที่เป ทำไปปุ๊บแล้วอีก2อาทิตย์เปเข้ามาให้คลินิกดูนะคะเขาก็มองว่า2เดือนเอ้ย2อาทิตย์เองเหรอเขานึกว่ามันหายไปหมดแล้วเขานึกว่าเปไม่ได้ทำด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่มีความบวมแล้วก็ไม่มีรอยเขียวรอยช้ำอะไรที่แบบดูน่ากลัวเลยค่ะก็ต้องยอมรับในฝีมือของคุณหมอคิมจริง
อืม
Amazing มาก
ตอนนี้1 เดือนบอกแผลได้ไหมเพราะว่าบางคนกังวลแผลค่อนข้างเยอะแล้วคุณเปเป็นแบบพริตตี้ถ่ายแบบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
พูดเรื่องแผลหน่อยว่ามันเป็นปัญหาไหม
ได้เลยก็ส่วนเรื่องแผลนะคะ
ได้เลยครับสามสอง หนึ่งมา
ค่ะสำหรับเรื่องแผลนะคะหลังผ่าตัดอ่ะตอนแรกก่อนผ่าตัดเปจะบอกว่าเปกังวลเหมือนกันเพราะส่วนตัวเปเองอ่ะเป็นคนที่คีลอยด์ขึ้นง่ายมากแต่ทีนี้พอ2วันตอนที่เรากลับไปปุ๊บเราเปิดแผลดูโอ้โหแผลคือแทบจะมองไม่เห็นเลยแล้วแทบจะทำแผลไม่เห็นด้วยเพราะว่ามองไม่เห็นแผลตัวเองว่าคุณหมอดูดไปตรงไหนซึ่งเล็กมากๆคุณหมอเขาบอกว่าประมาณกี่มิลนะคะ ประมาณ2มิลแต่จริงๆแล้วเปรู้สึกว่ามันเล็กกว่า2มิลแบบ เนี่ยถ้าอยากให้ทุกคนดูเหมือนกันค่ะว่ามันแทบจะมองไม่เห็นเลยเรื่องแผลเรื่องอะไรเรื่องคีลอยด์เรื่องแผลนูนก็ไม่มีค่ะ confirm
โอเคสุดท้ายพูดถึงความประทับใจหน่อยทั้งหมดที่ทำมา happy